สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของน้าอมรนะคะน้าอมรซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะฝันว่าผู้เฒ่าเอาเงินมาให้สองพันนะคะ แล้วก็เลขพระนะคะ เลขพระไหมาเพิ่นไปทำบุญเข้าพรรษาเลขพระไหมาสองตัวหางเดียวจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยค่ะ เนื้อต้ม ขายดีดีบ่ได้เศร้าตีนเศร้ามือ นะคะ อัน น้ำ
อันนี้จะเป็นเล็บวัวค่ะ
น้ำปลานี่ มือละสองลังนะคะ ที่เพิ่นเฮ็ดน้ำจิ้มเนี่ยนะคะที่นนทิยาซูมกล้องให้เบิ่งอยู่นี่
อันนี้โลละ
เพิ่น
เฮ็ดเองบ่จ้ะน้ำจิ้ม
ร้อยแปด
แม่นเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็แถมน้ำ มื้อหนึงเนี่ยใส่น้ำปลาประมาณสองลังนะคะ อันนี้เขาเจ้าสั่งไว้แล้วเทละห้าโลสิบโลแล้วก็เฮ็ดเป็นแพ็คเป็นแพ็คแม่ค้าเพิ่นจะรับไปขายตามตลาดนัดน้าอมรแล้วก็เฮ็ดไว้ให้ น้ำปลาเพิ่นก็กรอกให้ตั้งหากนะคะ คนที่รับไปขายนี่ก็มีหน้าที่ขายอย่างเดียวนะคะน้าอมรเราเฮ็ดเป็นแพ็คให้แล้วนะคะ นะคะเพิ่นก็กดให้ลมมันออก นะคะ
มันยังได้เก็บง่ายค่ะ มันจังเก็บไปได้โดนได้ซีมลม
อืมซีมลมออก นั่งขายของอยู่ตลาดนัดนาไสปันเฮ็ดงานของแอร์เนาะ เงือดไหลาย
มันทันละมันทันได้ตากแดด
อืมเสียเวลาใดไปตากแดดเดี๋ยวนี้ นะคะ
อ๋อเขาถ่ายอยู่
หวายไปแกงไข่หวานนะคะ
เลยจ้ะ
เขาสั่งเรายังครับ
ตั้ง
นะคะ
สะใจดีเลยค่ะ
แถมพร้อม ขายพร้อมแถมพร้อม
ต้องมัดอะไรกินไปในถุงเลย
แล้วเรามัดแล้วเราต้องไว้ในรถอยู่แล้ว แถมเราก็ครึ่งโลคือกันเราแถมให้
จ้าแต่เพิ่งโลเท่า
อันนี้ซื้อไปขายซื้อไปกินจ้ะ
ก็จะซื้อไปกินแล้วก็ซื้อไปฝากฝากคนที่กรุงเทพเนี่ยเฮ็ดงานจ้ะ
อ๋อ
จ้ะ
เฮ้ย คอยอยู่อีกแล้ว
เฮ็ดดีดีเด้อพี่น้องขายหมดทุกมื้อนะคะขายหมดทุกวัน วันต่อวันนะคะบ่ค่อยบ่ค่อยมีของเก่า โอ้เพิ่นเฮ็ดเป็นแพ็คเป็นแพ็คค่ะ
หวายค่ะแม่งดา
เพิ่นก็ส่งทั่วไทยเด้อค่ะ ระดาซิมซิมแล้วอธิบายดูรสชาติเป็นยังไงอ่ะ อร่อยไหมแม่น้องระดา
แซ่บ
โฆษณาให้ด้วยอ่ะ
หนังเรานิ่มเนี่ย
นิ่มอ่ะ
นิ่มสะอาดพร้อม
สะอาดพร้อมไหมคะ
ครับหนังมันขาว
ฝากไปติดตามช่องแม่น้องระดานะคะ แม่น้องระดาพาเพลินนะคะ
ถ้าเอาไว้
นะคะ
อันไว้นี่ตู้เย็น
เพิ่นเฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่ติดตามใหม่นะคะ ขายดีดี
ขอบคุณคร
ค่ะขอบัคุณค่ะ
บครับ
อืม
หนูนางจักรจันทร์ค่ะ
เอาซื้อมานี่ต้องมาต้มบ่
แม่น
อ๋อต้องมาต้มอีก
ต้มอีกค่ะต้ม
อืม
เอ้านึกว่าได้สำเร็จมาเลย
ป้ามันบ่เปลืองถ่านเป็นหยังบ่น่ะ
ใส่ฟืนไหมคะ
อ๋อ
มันจะเป็นหม้อใหญ่ๆเฮานั่นไหมคะต้ม
ต้ม อ๋อมันมาเป็นแผ่นใหญ่ๆแล้วเจ้ามาต้มต้มแล้วก็มาหั่น ต้มสิ
หั่นหั่นก่อนแล้วจังเอามาล้าง ล้างเมือกล้างข้าวออก แล้วเราก็มาต้ม
อืม
แล้วก็มาล้างอีกใหม่
อืมเฉพาะมันขาวดีแล้วเนาะแม่นะต้มสี่ชั่วโมงพี่น้องขาวขาวเนาะ
มันจังดับกลิ่นข้าวอัน
บ่ข้าวเลยเด้จ้ะ
อืมบ่ข้าวบ่มีกินบ่มีกินงัวเลย ถามเรื่องเลขดิบัดนี้ฝันบ่โค้งสุดท้ายหรอกคลิปแรกบ่ได้ถามเป็นหยังคือบ่ถามหือบ่มื้อนั้น เห็นหมู่เจ้าหัวเรื่องพระแหม พาเพิ่นมานั่งอยู่นี่เพิ่นเว้าตลกอีหยังบ่หัวว่าซั่นก็เลยบ่กล้าตั้งกล้อง ก็เลยผ่านไปเลย
วันนั้นพระเพิ่นมาวันใดเพิ่นมาหยอกเว้าเล่นนำกัน
เพิ่นบอกเลขอยู่บ่พระองค์นั้น
บ่บ่บอกไหม
อืมแล้วงวดนี้หน้ามอนฝันบ่
แต่ว่าอัน ไปวันมือวันเขาวันอันเขาพรรษาเฮาไหม
ค่ะ
ไปปู่เพิ่นเลยปัจจุบัน ปู่เพิ่นเลยบอกแปดห้า
เพิ่นบอกเลขแปดห้าอืมเลขพระอืมเพิ่นเพิ่นเคยบอกถูกบ่
และถืออยู่ค่ะแต่เราบ่ค่อยบอกดุ
นานๆทีบ่
แม่นค่ะแล้ว
ปู่วัดป่านั่นบ่น่ะ
ป้านี่อัน โศกแดงนี่
เออโศกแดงแม่นแม่นวัดป่านี่วัดป่าโศกแดงโอ้แสดงว่าบ้านเจ้าอยู่โซนนี่บ่
จ้ะ พ่อหนูอันนั้นเป็นผู้ช่วยไหมค่ะเลยแบ่งกันไปวัดนั่นวัดนี้
บ่บ้านเจ้าเฮียนเจ้าแม่อยู่โซนทางนี้
แม่นค่ะอยู่อยู่อยู่ในบ้านนั่นแหละอยู่ทางสหการ
อืมอยู่ทางสถานการณ์เวลาเจ้ามาวัดเจ้าต้องมาวัดโศกแดง
ไปวัดบ้านน้ำวัด
อื
นี่น้ำไหมค่ะแม่น
มเพิ่นให้หางเดียว
แม่นค่ะเพิ่นว่าแปดสามเออแปดห้า
แปดหาหางเดียว
แม่นค่ะ วันนี้อันหนูก็เลยไปฝัน ฝันว่ามีผู้เฒ่าเอาเงินมาให้สองพัน
อืม
แม่นค่ะไปสองใบใบละพัน
อย่าบอกเด้อว่าเอาเลขแปดหาไปเสี่ยงฝันว่าผู้เฒ่าเอาเงินมาให้
บ่ได้เอาไปเสี่ยงไหมคะ
บ่ค่ะ
บ่ได้คิดบ่ได้หยังเลยไป
อืมฝันฝัน
เพิ่นเลยว่าเอานี่เงินสองพัน เอาไปปันกันเด้อเพิ่นว่าจัง
เอาคือฝันดีแท้
เพิ่นว่าเอาหนูก็ถามอีกเอาไปให้ไผแน่เอาไปปันกันเอาเพิ่นว่าจั่งซี้ผู้เฒ่า
อื ม เจ้าได้เขียนเลขว่าได้เขียนเลขไว้บ่
บ่บ่ได้เขียนเลย
คันมันเขียนเลขไว้ว่าเลขสิเข้าเนาะเพิ่นเอาเงินมาให้สองพันแล้วตีว่าจังใดบัดนี้
หนูก็ตีเป็นสองศูนย์นี่แหละ
อืมสองศูนย์ สองศูนย์หรือศูนย์ศูนย์นี่บ่ คือตีแต่สองศูนย์
ตีแต่ตีเบิ่งคือสองศูนย์
อืมอืม สรุปว่างวดนี้สิลงทุนเลขพาแปดหาก็เลขเจ้าฝันสองศูนย์นี่บ่
แม่นจ้ะ
อืมเลขมีแค่สองคู่เด้อพี่น้องนะ ฝันว่าผู้เฒ่าเอาเงินมาให้สองพันเพิ่นก็ตีสองศูนย์ หรือพ่อแม่พี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นมาเพิ่นมามีผู้ชายคนหนึ่งมีหญิงคนหนึ่งเพิ่นย่างมานำกันผัวเมียกัน
เอฟซี ค่ะ
เพิ่นเลยเอาเงินให้สองพัน
อืม
ก็เลยว่าเอา
เพิ่นเฒ่าซ้ำใดแล้ว
เฒ่าแล้วดิค่ะ
เอาบ่แม่นเก้าสองศูนย์บ่
อันนี้ก็บ่รู้คือกัน ว่าเพิ่นให้เงินสองพันแล้วก็กำไว้แล้วแล้วก็ย่านอีกนะว่าเอาไปให้ไผแน่หนูสิไปให้
อ๋อ
เอาไปปันกันเพิ่นว่าจังซี่
จักจักให้ไปปันไผในฝันอืม
แม่นค่ะเอาไปปันกันเพิ่นว่าจังซี่ ก็ยายเลยว่าเพิ่นก็บอกเลขตัวให้มาไปปันหมู่กันตัว
อื
ก็เลยมาวาดมาตลาดก็เลยบอกว่าข่อยมาอัน
ม
ปันอะไรเด้อเงินสองพันสองพันปันเมื่อคืนนี่ว่าซั่น
อ๋อเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี นี่แหละเนาะ
แม่
<laughs> แบ่งปัน เอฟ ซี เลย
เพิ่นว่าฝันว่าผู้เฒ่าเอาเงินมาให้ สองพัน เพิ่นก็ตีเป็นสองศูนย์สำหรับไปทั้งบุญทำบุญมือเขาพรรษาพาบอกเลขหางเดียวคือแปดห้านะคะในคลิปนี้จะมีแปดห้ากับสองศูนย์นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะหน้ามอนว่าฝันซ้ำนี่จะลงทุนแค่สองคู่นะคะ หรือพอไม่เป็นน้อง เอฟ ซี จะตีได้แล้วก็นี่ตีเป็นสามตัวอาจจะเป็นเก้าสองศูนย์นะคะ
เมื่อหันซื้อสิบสองหมดบักหลาย
บ่กลับ
ลอตเตอรี่บ่กลับ
อืม
อ๋อซื้อลอตเตอรี่
แม่นค่ะ
บ่กลับเนาะ
ครับ
สองหนึ่งบ่มีบ่คือบ่เอา
สองหนึ่งบ่บ่บ่มักบ่เอาพ่อใหญ่นั่นไปซื้อผู้สุดท้ายดึงเอาหมดเลยหกใบ
อืม แน
หนูค่อย่ ค่อยดึงเอาแต่สิบสอง
อืม
ดวงเพิ่นเนาะ
มือสุดท้ายเลยแหละ
จะได้เนาะเพราะ
จ้ะ
มันเป็นเลขออกยากเนาะสองหนึ่งหนึ่งสอง ออกอีหลี แล้วงวดนี้ได้สลากกินแบ่งจักใบแล้ว
งวดนี้อันได้สองใบแหละ
ตัวใดล่ะ
คืออัน พ่อใหญ่นั่นว่าเอาเลขชุดมายื่นให้
อ๋อเพิ่นเอามายื่นให้
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์อืม
ห้าศูนย์ เพิ่นเอาเลขมายื่นให้ห้าศูนย์เจ้าก็เลยเอา
เอา
เรา เอามาให้ก้อนก้อนที่จะฝันได้เงินสองพันหรือฝัน
เอาให้เอาเออให้มือมือฝันนั่นแหละ
อืมให้มือฟันเลย
ให้ให้แล้วจังฝันบ่เอาบ่แม่นเจ้าสิถือลอตเตอรี่อันข้างล่างบ่
แมน บ่ฮู้คือกันแต่ว่าเพิ่นให้เฮ้ยค่ะ
ห้าศูนย์ อื
คนคนมีหลักฐานได้พี่น้องคนบ่ได้ว่า
ม เลขบ่ได้ฝันเพิ่นเอาให้เจ้าก็เอา
นี่เพิ่นให้สุดใหญ่พร้อมอ่ะ
แน่
ยังขายลอตเตอรี่
สามใบ
บ่จ้ะคนซื้อ
เอาเว้าใหม่พี่น้อง
ตัวใด ห้าศูนย์นะจ๊ะ
คนขายลอตเตอรี่เอาลอตเตอรี่มายื่นให้เพิ่น
ห้าศูนย์จ้ะแม่ จ้ะ
แปดห้าศูนย์สองห้าศูนย์ เพิ่นก็ซื้อไว้ซื้อแล้วฝันว่าผู้เฒ่าเอาเงินมาให้สองพันนะคะ เพิ่นก็ตีเป็นสองศูนย์แต่ว่าเลขพระน่ะเป็นแปดห้านะคะเดี๋ยวเราสิสรุปท้ายคลิปให้ในคลิปนี้มันจะมีห้าศูนย์สองศูนย์แล้วก็แปดห้า แปดห้าเลขพระแต่ว่าลอตเตอรี่เพิ่นมันมีสามตัวหน้าเนาะ นะคะ
นี่หัวเลยจ้านี่หัวนางงัวต้ม
นะคะเดี๋ยวสิสรุป
เพิ่นว่าเอานี่เลขงามนี่เอาโลด
อืม
เอาน้ำเพิ่น
โอ้ยคนขายเพิ่นก็ว่างามหมดนั่นล่ะ เว้าตรงๆเด้อนี่
เด้เพิ่นบ่รู้
แม่น
คนคนขายมาสั่งข่อยเด้อเพิ่นสิว่างามหมดทุกตัวเพิ่นอยากขายเนาะเพิ่นก็ว่าเลขงาม
มีแต่ว่ารวยๆเด้
งามหมดทุกตัวใครตัวเพิ่นบ่เฮ็ดแผงของเพิ่นเหลือแผง
เออ
ในแผงเหลืออันเหลือใบเดียว
เออ
พอขายหมดแล้วเพิ่นก็ออกมาใหม่
แม่นค่ะ
มันจะก็บ่แน่เนาะเพื่อเพิ่นเอารางวัลที่หนึ่งมาให้เจ้าเนาะ
จ้ะสาธุ
เพื่อดวงเพื่อดวงเอ้ดวงมันสมพงษ์กันเนาะจ้ะเนาะ
ก็บ่แน่เพิ่นอาจจะเอารางวัลใหญ่มาให้บัดพอถูกปุ๊บสิไปนำหาคนขายนะ
ตอนแรกคิดว่าสองใบยังดีเพิ่นเอามาสามใบ
สามใบ สรุปว่าเพิ่นซื้อเลขไว้ซื้อแล้วกลางคืนก็ฝันว่าผู้เฒ่าเอาเงินมาให้สองพันเพิ่นก็เลยตีเป็นสองศูนย์แต่ว่าเลขพระเป็นแปดห้าเลขลอตเตอรี่เป็นห้าศูนย์ นะคะ
แปดหาศูนย์เนาะ
ให้โชคๆมันๆให้ได้ถือรางวัลใหญ่เด้อ
แปดหาศูนย์สอง จ้า
จะได้มาขอถ่ายคลิปนำ
ค่ะ จ้า
นนทิยาจะสรุปคลิปน้าอมรนะคะน้าอมรเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้ซื้อสลากกินแบ่งไว้ห้าศูนย์นะคะเพิ่นก็ฝันว่าผู้เฒ่าเอาเงินมาให้สองพันเพิ่นก็ตีเป็นสองศูนย์นะคะสำหรับเลขพระนะคะเลขพระบอกแปดหาห้างเดียวนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะใช่บ่ใช่ก็บ่มีผู้ใดรู้นะคะนะคะเฮาทายทำให้เป็นแนวทางนะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของน้าอมรนะคะ